อยากจะให้น้องๆดีใจค่ะว่าน้องๆคือ 35 ทีมที่ได้เข้ามา แข่งจาก 170 ทีมเนี่ยเหลือ 35 ทีมเนี่ยเราฝ่าฟันมาเยอะพอสมควรเลยนะคะ ระดับมัธยมต้น 11 ทีม มัธยมปลาย 24 ทีม เชื่อว่าเข้มข้นมากๆเลยในการแข่งขันวันนี้ ไม่ว่าผลการแข่งขันจะออกมาเป็นยังไง พี่เชื่อว่าทุกๆคนเนี่ยจะได้เรียนรู้จากการแข่งขันจากเพื่อนๆ แล้วก็ มันเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มาตั้งแต่เราได้มาเป็น 35 ทีมแล้วอะค่ะ
ไม่ได้รางวัลที่1ก็สามารถส่งประกวดในปีต่อไปได้นะคะ
ในอนาคต น้องๆจะกลายเป็นพลังสำคัญในการขับเคลื่อนประเทศของเรา ให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน
ซึ่งเราเองก็มีภารกิจหลักในการส่งเสริมให้ คนไทยนะคะเยาวชนไทยมีความรักแล้วก็สนใจเห็นความสำคัญของวิทยาศาสตร์นะคะ ช่วยกันพัฒนาประเทศโดยใช้วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีนะคะในการขับเคลื่อนทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งอพวช.เชื่อว่า ความอยากรู้อยากเห็นคือชัยชนะในเบื้องต้นนะคะและการได้ลงมือทำก็คือการปลูกฝังการเรียนรู้ที่ดีที่
ขอขอบคุณคุณครูนะคะที่เรียกว่าเป็น มดงานตัวเล็กๆที่ส่งเสริมให้กิจกรรมนี้มันส่งต่อรุ่นต่อรุ่นแล้วก็ส่งเสริมให้เด็กๆมาสนใจการเรียนเคมีแล้วก็วิทยาศาสตร์
คำกล่าวอยู่ว่า อันอำนาจใดๆในโลกนี้ไม่เห็นมีเปรียบปานการศึกษา สร้างคนหาค่าไม่ได้ในโลกาขึ้นจากคนที่หาค่าไม่มี
แต่ว่ากิจกรรม เคมีแบบย่อส่วนอย่างนี้ทำให้หลายคนได้ลงมือทำแล้วก็ เห็น ผลการทำงานได้อย่างรวดเร็วแล้วก็ทั่วถึง ก็ ขอบคุณ เราเห็นว่ามีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆที่สนใจส่งผลงานเข้ามาร่วมในการประกวดเนี่ยมากขึ้นเรื่อยๆมากขึ้นทุกปี